ผมต้องบอกว่าที่ผมได้บุหรี่ไฟฟ้ามาเนี่ยเพราะว่าคนดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะแนะนำผมว่าอะไรรู้ป่ะตัวคุณจะไม่เหม็นถ้ามันดีกว่าบุหรี่มวนหรือว่ามันคำว่าบุหรี่เนี่ยมันไม่มีอะไรกับคำว่าดีอยู่แล้วมันจะไม่ดีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอย่าไปคิดว่ามันดีกว่าหรือมันไม่ดีกว่าคิดว่ามันไม่ดีทั้งคู่เลยก็ได้ครับการที่ดูดบุหรี่ ประจำเนี่ยมันจะแย่กว่าก็เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นการดูดประจำ มันจะแย่กว่าบุหรี่มวนแน่นอนครับ ตั้งแต่20กว่าๆครับประเด็นที่สูบบุหรี่เนี่ยเพราะว่าทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งแล้วเกิดภาวะเครียด แล้วก็มีเวลาว่างช่วงเย็น ก็เลยดูดเห็นคนอื่นดูดด้วยผู้บริหารแล้วก็สถานที่เที่ยว เริ่มต้นจริงๆแล้วจะดูดแค่ช่วงเย็นของที่ทำงานกับสถานที่บันเทิงสถานบันเทิงนะครับที่เราไปสถานบันเทิงที่เราไปมันก็จะมีบุหรี่มีแอลกอฮอล์ถูกไหมฮะมันจะรวมๆกันหมดแต่ตอนนั้นนะผมไม่ค่อยถนัด ก็เลยเพิ่งมาเริ่มจากตรงจุดนั้นสูบมานานเท่าไหร่ตอนนี้44ผมว่าน่าจะ10กว่าปีได้นะครับ เราคิดว่าเราจะเลิกเราก็เลยขยับมาเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเพราะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นการความคิดนะฮะความคิดของนะตอนนั้น บุหรี่ไฟฟ้าน่า จะโทษหรือพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าน่าจะน้อยหน่อย แต่กลายเป็นว่ารู้สึกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย สาหัสกว่า <laughs> รู้สึกว่ามันมีความรู้สึกที่อาจจะดูดบ่อยขึ้นด้วยซ้ำเพราะอยู่กับในมือเราเลยสามารถสูบได้ทุกเวลาสูบได้ทุกที่สูบกระทั่งในรถในบ้านในห้องในที่นอนก็ยังได้หยิบขึ้นมากดกดกดแล้วก็ดูดได้เลย ครับ มันก็เลยกลายว่าสูบหนักไป ก็วนใหม่ ผมว่าทั้งในสื่อที่ส่งมาให้ผมรับทราบนะครับ ผมว่าความเป็นจริงของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย ผมว่ามันน่าจะมีโทษแรงกว่า บุหรี่มวนด้วยซ้ำเพราะว่าความรู้สึกแล้วเนี่ย กิจวัตรประจำวันของเรากลายเป็นถือไอ้นี่ติดตัวตลอดเวลาแล้วมันสามารถสูบได้ตลอดเวลาต่อให้มันไม่มีนิโคตินเลยหรือว่าอะไรผมก็รู้สึกว่ามันมีควันแล้วมัน มีสักๆที่ลิ้น เราเนี่ยมันจะ มีควันอยู่ตรงนั้นติดอยู่เยอะมากจนแบบตอนนอนก็ยังรู้สึกมีกลิ่น มีอะไร อยู่แต่ไม่รู้ว่าสารที่ตกค้างเข้าไปข้างในตัวเราอะมันมีอะไรบ้าง อันนี้จะไม่ทราบเลยแต่ผมคิดว่า มันน่าจะหนักกว่าบุหรี่มวนซึ่งบุหรี่มวนเนี่ยแปรงฟันหรือว่าใช้น้ำยาบ้วนปากมันก็ยังจางลงไป ยังรู้สึกได้แต่ถ้าเป็นบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย มันไม่หายนะผมต้องใช้ช้อนนะครับช้อนขูดลิ้นด้วยซ้ำ ใช้ช้อนขูดลิ้นออกมา มันมีรสหวานๆติดอยู่ตลอดนะครับ คือเริ่มต้นเนี่ยผมหยิบจากชั้น2ก่อนมันจะเป็นสมุดที่ให้คนเลิกสูบบุหรี่ทำเป็นแบบสอบถามนะครับผมก็ลองติ๊กติ๊กติ๊กตามนั้นได้คะแนนเต็มเลยครับ ติดนิโคติน 100% เลยครับ ก็เลยขึ้นมาชั้น3มาที่คลินิกหมอฟันเพราะว่า รู้สึกปวดฟันแต่หมอฟัน ทักผมว่าสูบบุหรี่ไหมผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะบุคลิกเราเสียหรือเปล่าเพราะว่ามีกลิ่นบุหรี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เอ๊ะแต่เขาก็มาทักบอกว่าอยากจะเลิกไหมอยากจะเลิกบุหรี่ไหมผมก็อยากเลิกครับอยากเลิกนานมากครับเลิกวันนี้พรุ่งนี้เริ่มใหม่อีกแล้วผมเนี่ยคือ <laughs> ไม่ได้หยุดสักทีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คุณหมอก็เลยแนะนำว่าเดี๋ยวลองมาเลิกกับทางคลินิกดู ว่าจะได้ผลไหมก็จากที่ดูดบุหรี่จริงๆเนี่ยผมดูดเริ่มจาก มีตั้งแต่2ซอง3ซองเลยนะครับต่อวันนะฮะ ก็ลดลงมาเรื่อยๆตอนจนณวันนี้ฮะ10ตัวบวกลบครับ ผมเริ่มต้นจากลูกอมสมุนไพรเม็ดเล็กๆ แต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับมันก็ยังลดได้แค่ในระดับหนึ่งก็คือพอจากลูกอมเนี่ยใช้เวลาว่างให้มันไม่มีเวลาว่างดีกว่าครับคือถ้ามีเวลาว่างปุ๊บเนี่ยมันจะนึกถึงบุหรี่ทันที ก็พยายามจะทำอะไรให้มันแบบลบเวลาว่างตรงนั้นไป ให้มันหมดจากเวลาว่างเมื่อก่อนจะตื่นขึ้นมาปุ๊บแล้วต้องสูบเลยก็จะดึงเวลาจากตรงนั้นเป็นอาบน้ำแปรงฟันทำอะไรให้เรียบร้อยเสร็จก่อนแล้วก็มา ก่อนจะออกจากบ้านอะไรเงี้ยครับไม่แตะเลยครับมีเศษซากอะไรเต็มบ้านหมดเลยครับที่ชาร์จที่เชิญแต่ก็ไม่แตะแล้วน้ำยาอะไรมีหมดแต่ผมว่าบุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่เรียนบอกผมว่ามันแรงกว่าตรงที่ว่าผมรู้สึกได้ว่าการเจ็บคอเนี่ยมันมาจากบุหรี่ไฟฟ้า เพราะเราดูดถี่ขึ้นแล้วมันก็จะไอเจ็บคอมันก็เลยกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่ามันน่าจะแรงกว่าบุหรี่มวนขอยืนยันแล้วกันว่าโดยส่วนตัวผมนะผมว่ามันน่าจะแรงกว่าครับ ก็ยังรู้สึกเหนื่อยง่ายอยู่แต่ถ้าถามว่าถ้าหายไปเลยเนี่ยถ้าลดถูกลดแล้วมันไม่ได้ถูกสูบเลยเนี่ยผมว่า อนาคตผมว่าตัวผมน่าจะกลับมาแข็งแรงได้หรือว่าทำอะไรแล้วได้มากกว่าเดิมไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเดิมครับ ผมต้องบอกว่าที่ผมได้บุหรี่ไฟฟ้ามาเนี่ยเพราะว่าคนดูดบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะแนะนำผมว่าอะไรรู้ป่ะ ตัวคุณจะไม่เหม็น ตัวคุณจะไม่มีกลิ่น เข้าบ้านเนี่ย ก็จะไม่รู้สึกเพราะมันกลิ่นมันจะไม่ติดตัวบุหรี่ไฟฟ้าจะหอมๆตลอดเวลาผมได้คำแนะนำจากเขาแต่ผมอยากจะบอกว่าเมื่อคุณได้สัมผัสไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันไม่เหม็นหรอกมันไม่มีกลิ่นหรอกมันหอมหอมมันหวานแหละแต่สิ่งที่คุณจะเสียบุคลิกไปเลยนะคือคุณจะถือไอ้ตัวนี้ติดตัวตลอดเวลาแล้วมันจะทำให้คุณสูบมันตลอดเวลาสูบจนแบบสูบได้เรื่อยๆไม่เกินนาทีคุณก็หยิบขึ้นมาสูบแหละคุณเจอคนนั้นสูบคุณก็หยิบขึ้นมาสูบคุณเจอคนนี้สูบคุณก็หยิบมาสูบคือมันไม่มีเวลาหยุด คือคุณสูบได้จนกระทั่งคุณจะหลับคุณก็ยังสูบได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าบุหรี่ไฟฟ้าอย่างที่เรียนบอกครับว่าถ้ามันดีกว่าบุหรี่มวนหรือว่ามันคำว่าบุหรี่เนี่ยมันไม่มีอะไรผมว่าดีอยู่แล้วมันจะไม่ดีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าอย่าไปคิดว่ามันดีกว่าหรือมันไม่ดีกว่าคิดว่ามันไม่ดีทั้งคู่เลยก็ได้ครับแต่ผมว่าการที่ดูดบุหรี่ ประจำเนี่ยมันจะแย่กว่าก็เพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นการดูดประจำ มันจะแย่กว่าบุหรี่มวนแน่นอนครับ